ไฮสวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวัน ดาวตกนั่นเองก็ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ลุ้งกี่อันนะครับคุณผู้ชมก็ เราไปซูมกันเลยครับผมอีเวนต์ดาวตกนะ ก็ โอ้โห ได้1ชิ้นนั่นเองก็ ผมก็ไปอ่านในกลุ่มมาแล้วนะ ว่าลุ้ง1ชิ้นจะได้กบม่วงนะครับผม ก็ผ่อน นี่นะ630ค้อนผมเล่นทุกวัน ดู GM แจกแค่1อันโอ้โห มันพอนะเนี่ย แทนที่ได้2อัน3อันนะโอ้โหรางวัลที่2นี่ไม่มีโอกาสได้แน่นอนเพราะว่ามันจะได้รางวัลที่4นะครับผมก็ ซึ่งในตู้นี้ที่ผมอยากได้ก็คือ ก็ไม่หวังรางวัลที่1ที่2ละที่3ก็ไม่มีโอกาสละ ก็อยากได้ตั๋ว10ใบครับผมเอาไว้ซูมโคโลโบนะก็ กบอันต้า แล้วก็ตั๋วนะแค่นี้เอง3อย่าง ตั๋ว1ใบตั๋ว10ใบแล้วก็กบอันต้า ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปซูมกันเลยครับผมเราทุบ หินที่มันกากๆก่อนนะ นะครับผม เฮ้ย ไป1ตั๋วครับผมอันนี้ถือว่า ดีครับผม ผมจะเอาไปซูมนะ รางวัลที่8ทุบไปครับผม รางวัลที่10รางวัลที่10ที่9นี่ที่9โอ้โหส่งนก ให้ผมรัวๆเลย ที่9ที่9โอ้โหที่8ขอที่9ได้ เออขอตั๋วขอตั๋ว เออขอตัวอีกขอตัวอีก9โอ้โห8ขอ9ไปกันต่อครับ ผมขอแค่ตั๋วไปซูมตัวละครผมยังไม่ได้เลย เออสวยครับ ได้9 9 8 9 โอ้โห9ขอ9ครับ รางวัลที่9ครับ10 10ลงแล้ว อย่าหวังเลยครับโอ้โหรางวัลที่4แน่นอน ผมม่วง ไอ้สีรุ้ง ขอทุบทีหลังก่อนนะ มันจะนานนิดหน่อยนะผม เพราะผมอยากลุ้นมาก มันก็ซูมทั้งหมดเลยนะแต่เรามาลุ้นกันดีกว่า รางวัลที่9 9เออสวย9ที่8ดูว่าผมจะได้ตั๋วเท่าไหร่ สวยครับ8 9 9 ใครไม่อยากดูก็ข้ามไปเลยท้ายๆคลิปก็ได้ครับผม ผมก็จะเปิดซูมเรื่อยๆ เราก็จะมาลุ้นนะ9ครับผม9ขอรางวัลที่9ขออะไรบ้าง ขออะไร9 10ใกล้จะหมดแล้วครับผม มันไม่เยอะกว่า มันจะซูมทีละอันนะ ไปครับผม9 9 9 8ขอแค่ตั๋วก็พอ ไปซูมลูเดียสทุบทุบ โอเค ทุบ ทุบ นี่หมดแล้วครับผม9โอเคอันนี้สวย ขอ9ได้9ว่ะ โอเคครับเราไปต่อกันเลยก็เป็นหินสีฟ้าหรือสีม่วงนี่ สีฟ้าน่าจะหินสีฟ้าแหละมาดูรางวัลนะ เฮ้ยเราได้ตั๋วมา11เลยว่ะถือว่าคุ้มนะ แล้วก็เฮ้ยมันจะมีโอกาสได้กบ8ดาว แล้วก็ตั๋วนะ เดี๋ยวผม เฮ้ยกากสุดน่าจะเป็น อันนี้แหละรางวัลที่7อ่ะ โอเคครับผมเราไป ขอตั๋ว10ใบ ตั๋ว10ใบ โอ้โห อันนี้ไม่อยากได้ ตั๋ว10ใบครับผม โอ้โห ตั๋ว10ใบ นี่ได้กบแรงเลย ตั๋ว10ใบครับผม ตั๋ว10ใบ ได้กบอีก1ตัว ตั๋ว10ใบ ตั๋ว ผมได้กบอีกแล้ว ผมไม่อยากได้กบอะ ตั๋ว ขอตั๋ว10ใบ โอ้โหกบมาอีกนะ ตั๋ว เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะ ตั๋ว10ใบครับผม โอ้โหกบมาอีกแล้ว ตั๋ว10ใบ โอ้โห ตั๋วออกยากนะเนี่ย โอ้โหได้กบอีกแล้ว โอ้โห ขอตั๋วได้ไหม โอ้โหได้10ใบสุดท้ายเกมก็ใจร้ายเกิน เฮ้ยเราได้กบมา7ตัวเลยเหรอ เฮ้ย ถือว่าได้เยอะนะแต่ผมยังได้ตั๋วมากกว่า มาครับ อันสุดท้ายกบม่วง ล็อกผลครับ หมดแล้วครับ หมดแล้ว มาครับ กบม่วงเราได้7ให้กบฟ้าเราได้7ตัวเลยนะ ตอนนี้เราก็มีเท่าไหร่นะ ผมปั้นนะ45ตัว โอ้โห ไปครับ เราไปซูมกันต่อเลย ลูเดียส 20 ตัว มาครับผม มา ขอลูเดียสหน่อย ลูเดียส โอ้โห เลมอน นี่เกลือ ออกไปก่อน มีอยู่จริงหรือเปล่าตู้นี้ ขอสักตัวหน่อย ขอลูเดียส มา โอ้โห ยิ่งซูมยิ่งเกลือ เฮ้ยหมุนช้าเลย ยกเลิกหนึ่งครั้งแล้วกดซูม ยกเลิกหนึ่งครั้งนะ โอ้โห แล้วมันหมุนช้าไง คนซูมเยอะหรือเปล่า มาครับ ให้7ดาวเอง นะครับผม อีก5ตัว 5ตัวสุดท้ายขอลุ้นหน่อยแล้วกัน มาดีแล้ว มาทีลงมา แม็กแน่นอน โอ้7ดาวทั้งนั้นเลย ก็ดูเกมเอานะ โอ้โห ผมนี่ปวดร้าวเลย เล่นทุกวันแต่ไม่ได้ลุ้งหลายอัน ก็ประมาณนี้นะ ก็คนก็น่าจะได้กบม่วงกันเยอะนะ ทั้งเซิร์ฟอะ เพราะครั้งที่แล้วสีลุ้งอะ มันจะได้อันนี้นะครับคุณผู้ชม มันจะได้รางวัลที่1 2 3นะ ก็ ครั้งที่แล้วเกิดดราม่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ ทีมงานอะไรนี่แหละ ที่ได้ สีลุ้งอ่ะ เขาว่า ใน ID ทีมงานเขา ล็อกได้สีลุ้งอะไรสักอย่างครับผม ก็ มาครั้งนี้ GM ก็เลยจัดให้ได้ทุกคน แล้วก็ล็อกกบม่วงครับผม แทนที่จริงน่าจะซูม1ใน3นะ ผมไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้นะ ก็ ID หลักก็ยังไม่เกิดนะครับผม ก็มีเกียร์ที่ผมซูมได้ ครั้งที่แล้วล็อกไว้ก่อนนะ โอเคครับผม ก็น่าจะประมาณนี้ โอเคครับ เจอกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ อย่างน้อยก็ได้กบฟ้ามาวะ